เรียนผ่านกิจกรรมกับ Quality Kids ที่นี่เราเป็นสถาบันพัฒนาศักยภาพผ่านการทำกิจกรรมต่างๆ โดยมุ่งเน้นให้เด็กๆ เพิ่มทักษะชีวิตคิดเป็นระบบครบทุกความฉลาด โดยมี 4 คอนเซปต์ที่สำคัญคือ สมาธิดี คิดไว มีความสุข และศรัทธาในตนเอง เพื่อให้เด็กๆ จดจ่อยกับการเรียนรู้สิ่งต่างๆ ได้นานขึ้นและเต็มศักยภาพ
สมองของเด็กเนี่ยในช่วงเมื่อตอนเด็กเนี่ยมีการเจริญเติบโตมากกว่าในสมัยที่เป็นผู้ใหญ่เพราะฉะนั้นเนี่ยการคิดวิเคราะห์เนี่ยมันสามารถจะวางพื้นฐานได้ตั้งแต่ยังเด็ก
เราไปเรียนอาทิตย์หนึ่งแค่2 ชั่วโมง เขาอะ concentrate กับลูกเราอะแล้วเขาบอกได้เลยว่า ลูกเราเนี่ยมีข้อดีอะไร
ส่วนแบบว่าเรื่องที่เขาแบบเขาเปลี่ยนไปอย่างเห็นได้ชัดเลยก็คือเรื่องแบบเขาสามารถเขามีพฤติกรรมตอบโต้เราที่แบบว่าที่แบบแปลกมากอ่ะเราไม่คิดว่าเขาจะเด็กอายุ2
อืม
ขวบเขาจะแบบคุยกับเราแบบนี้ใช่
มันตอบโต้ได้อย่างนี้
ใช่
Quality Kids เพิ่มทักษะชีวิต คิดเป็นระบบ ครบทุกความฉลาด